วัง ดูว่าจะเตะดูต่อย
บนแผ่นหลัง
โอ้โหบวกหมัด
โอ้ ยอีกแล้วครับท่านครับ บวกป้องเดียวครับ ไหวหรือเปล่าครับโรจนวัฒน์สมศรีพยายามจะนับนะครับ
ไม่ไหวแล้วครับไม่ไหวแล้วครับ
เรียบร้อยครบสิบไปเลย
วัง ดูว่าจะเตะดูต่อย
บนแผ่นหลัง
โอ้โหบวกหมัด
โอ้ ยอีกแล้วครับท่านครับ บวกป้องเดียวครับ ไหวหรือเปล่าครับโรจนวัฒน์สมศรีพยายามจะนับนะครับ
ไม่ไหวแล้วครับไม่ไหวแล้วครับ
เรียบร้อยครบสิบไปเลยครับ ไปไวมาไวอีกแล้วครับนี่ครับจังหวะบวกกันโดนเต็มๆทั้งนั้นครับวันนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับกำปั้นล้วนๆครับที่ร่วงลงไป
นี่ครับกะจะบวกเหมือนกันครับทางด้านของคมสันฉลามครับแต่ว่าหมัดของเพชรเขาวังถึงก่อนครับ โอ้โหพยายามจะพยุงกายลุกขึ้นมานะครับคมสันฉลาม
โอ้โห มุมนี้นี่เต็มเต็มกรามเลยครับ โดนขวาบวกเข้าไปครับ โอ้โรจนวัฒน์สมศรีพยายามจะช้อนศีรษะครับดูครับบวกกัน ไวมาไวอีกแล้วครับนี่ครับจังหวะบวกกันโดนเต็มๆทั้งนั้นครับวันนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับกำปั้นล้วนๆครับที่ร่วงลงไป
นี่ครับกะจะบวกเหมือนกันครับทางด้านของคมสันฉลามครับแต่ว่าหมัดของเพชรเขาวังถึงก่อนครับ โอ้โหพยายามจะพยุงกายลุกขึ้นมานะครับคมสันฉลาม
โอ้โห มุมนี้นี่เต็มเต็มกรามเลยครับ โดนขวาบวกเข้าไปครับ โอ้โรจนวัฒน์สมศรีพยายามจะช้อนศีรษะครับดูครับบวกกัน
วัง ดูว่าจะเตะดูต่อย
บนแผ่นหลัง
โอ้โหบวกหมัด
โอ้ ยอีกแล้วครับท่านครับ บวกป้องเดียวครับ ไหวหรือเปล่าครับโรจนวัฒน์สมศรีพยายามจะนับนะครับ
ไม่ไหวแล้วครับไม่ไหวแล้วครับ
เรียบร้อยครบสิบไปเลยครับ ไปไวมาไวอีกแล้วครับนี่ครับจังหวะบวกกันโดนเต็มๆทั้งนั้นครับวันนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับกำปั้นล้วนๆครับที่ร่วงลงไป
นี่ครับกะจะบวกเหมือนกันครับทางด้านของคมสันฉลามครับแต่ว่าหมัดของเพชรเขาวังถึงก่อนครับ